เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ยุคปัจจุบันในสภาพสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ปัญหาสังคมต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้น และสภาวะวิกฤตของโควิด สิบเก้า การเป็นคนดีที่มีทักษะชีวิต และมีทักษะอาชีพ เป็นสิ่งที่โรงเรียนต้องมุ่งมั่นปลูกฝังให้แก่ผู้เรียน โรงเรียนวัดทับหมันจึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้ PORPEANG MODEL ต้นกล้าคนดีลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง ที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านคุณธรรมจริยธรรม ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อน โดยดำเนินการดังนี้ P Professional Learning Communities การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่าย O Organizing การบริหารจัดการ มีการบริหารเชิงระบบ ขับเคลื่อนกิจกรรมโดยใช้วงจร การนิเทศติดตาม ประเมินผลรอบด้าน บริหารงานโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย R Responsibilities ความรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคม การสร้างความตระหนักในหน้าที่ของตนเอง สร้างจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคม P Project Based Approach การสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน โดยจัดกิจกรรมฐานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ทุกฐานจัดทำในรูปแบบโครงงานคุณธรรม ประกอบด้วย ฐานทำนา ปลูกพืชผักสวนครัว ประมงเลี้ยงปลา เพาะเห็ดนางฟ้า ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ เลี้ยงกบ ปลูกไม้ผล มะนาวนอกฤดู น้ำส้มควันไม้ เลี้ยงไก่ ปูนา สหกรณ์ ธนาคารโรงเรียน และฐาน ไอ ซี ที E Ethics and Morals จริยธรรมและคุณธรรม โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ คุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ค่านิยม สิบสอง ประการ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง A Activities การจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยบูรณาการร่วมกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมโรงเรียนศีลห้า กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมร่วมใจน้ำใสกระเสียว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมต้นกล้ายุวชนคนดีสีทับหมัน กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม คำปฏิญาณโรงเรียนสุจริต กิจกรรมสร้างจิตสำนึกพลเมือง กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ปปช สปทน้อย กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมภูมิปัญญาไทย N Network and Teamwork การสร้างเครือข่ายและการทำงานเป็นทีม เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ส่งเสริมการทำงานร่วมกับทุกหน่วยงาน ขยายผลสู่ชุมชน ขยายผลสู่โรงเรียนใกล้เคียง G Growth การเติบโตอย่างยั่งยืน ส่งเสริมพัฒนาครูบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมด้านวิจัย นวัตกรรม Best Practice จากการดำเนินงานส่งผลต่อความสำเร็จมากมาย ทั้งนักเรียน ครู ผู้บริหาร โรงเรียน และชุมชน สิ่งที่พวกเราชาวทับหมันปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จทอดพระเนตรเยี่ยมชมนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง ที่คณะครูโรงเรียนวัดทับหมัน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำ การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้ PORPEANG MODEL ต้นกล้าคนดี ลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สู่การพัฒนาผู้เรียนอย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน